โดนครับ สวายครับสวาย โดน โดน สวายใหญ่ วิ่งย้อนครับ สวายใหญ่ครับทุกคน ขึ้นอย่างสวยครับ ไม่รู้จะอยู่หรือเปล่านะ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่ อยู่อยู่ เรือไม่ได้เอามาเลยครับ เรือไม่ได้เอามาด้วย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วครับ ตัวนี้ต้องมี เนี่ย โอ้โห โอ้ย เล่นไม่ค่อยถนัดเลยครับ ต้นไม้ไม่ค่อยมีที่จับด้วย นู่นครับ เข้าในผักกระเฉดแล้ว เรียกกำลังเสริมก่อน อย่าเรียกคนมาซ้ำครับ เนี่ยอยู่ในป่า เห็นคีบขึ้นมาแล้ว ลงยาก นี่ครับ ผลงาน <laughs> ไอตัว M1 นะครับ รุ่น M1 ไม้ประดู่นะครับ นะครับ M1 ไม้ประดู่รางเควันราคา 2,000 นะครับตัวนี้ ยิงปลาสวายนะครับ ปีกรุ่นใหม่ด้วยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวรอคนมาซ้ำให้นะครับมันเข้าไปอยู่ตรงนั้นนะ น่าจะมีสัก 6-7 โลได้ครับปลาสวายตัวนี้ ลงครับทุกคน ไม่ลงเอาไม่ได้ครับ น้ำน่าจะลึกพอสมควร ดู ขึ้นมาแล้วครับ ดูมือ นี่ ดูมือ เดี๋ยวไปชั่งดูที่บ้านครับน่าจะสักประมาณ7 โลน่าจะได้ครับ7 โล มีแน่นอน นี่ครับ เดี๋ยวหางยังแตะพื้นอยู่8 ครึ่งนะครับ8 โลครึ่ง บิ๊กหวายนะครับตัวนี้8 ครึ่ง นี่ครับ ผลงานของตัว M1 นะครับ M1 ไม้ประดู่นะครับราคา 2,000 มี roller ให้ด้วยนะครับมียางให้1ชุดนะครับลูกดอก1ลูกท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์ให้1ชุดนะครับพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานไอตัวชุดล็อกท่อจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ที่ผมใช้เองเนี่ยผมใช้เป็น PVC นะครับ ผมชอบใช้เป็น PVC นะครับแต่ว่าที่ให้ลูกค้าไปเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะครับตัวนี้ 2,000 นะครับ 2,000 รวมส่งจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับช่องทางการติดต่อ 097-268-8650 นะครับติดต่อมาตามช่องทางนี้เลยนะครับ มีแอดมินคอยรับอยู่ตลอดนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับ Facebook เนี่ยมันจะหายากนะครับผมจะบอกทุกคลิปนะครับก็ถ้าสั่งซื้อสินค้าก็แนะนำให้โทรมาเลยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะติดตามทาง Facebook ก็ลองไปค้นหาดูนะครับ Facebook ผมรูปโปรไฟล์จะเป็นสีฟ้านะครับ รูปโปรไฟล์เป็นสีฟ้าแล้วก็เขียน เบอร์โทรเขียนFacebook ช่างคิวไว้ในหน้าโปรไฟล์เลยนะครับช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับต้องเป็นช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับรูปโปรไฟล์สีฟ้านะครับ อันอื่นของปลอมนะครับ ลองไปหาดูถ้าหาไม่เจอนะครับถ้าอยากติดต่อสั่งซื้อสินค้าก็แนะนำให้โทรมาเลยนะครับ 0972688650 ตามเบอร์โทรนี้เลยนะครับปลอดภัยที่สุดนะครับ จะได้ไม่ต้อง ไปหาค้นหายากเผื่อหาไปแล้วไปโดนมิจฉาชีพนะครับทางเฟซนะครับก็อันตรายนะครับถ้าจะสั่งซื้อก็แนะนำให้โทรมาเลยนะครับจะง่ายกว่านะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับรุ่น M1 นะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับดู รุ่น M1 ก็ ท้ายตรงนะครับ ตรงนี้ ออกแบบมาเพื่องานยิงเร็วนะครับ เพราะมันจะไม่มีหงอนขึ้นมาตรงนี้นะครับ ไม่มีหงอนขึ้นมา มันจะไม่บังนะครับ มันจะไม่บังเวลาเรายกขึ้นเนี่ยแก้มเรามันจะไม่ติดตรงหงอนนะครับ มันจะทำให้เราจับเป้าได้เร็วนะครับ พยายามออกแบบปืนให้มันจับเป้าได้เร็วก็ตัวนี้ก็ถือว่าดีเลยนะครับ พานท้ายก็เรียวนะครับ แล้วก็จับถนัดมือนะครับ จับเป้าได้เร็วนะครับ ตามนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่ง 097 268 8650 นะครับ ช่างคิวอุบลนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
แต่ตัวเลย